สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Music Concept นะครับ ก็เผอิญวันนี้มาเดินเล่นนะ แล้วก็เจอกีตาร์หนึ่งตัวนะ ที่ผมเรียกได้ว่าโหดที่สุดในร้าน คือเป็นกีตาร์ที่ราคาสูงที่สุดในร้าน ราคาเท่าไหร่ ผมไม่บอกนะครับ ใครอยากทราบราคาก็ดูใต้ลิงก์นะครับ แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร ผมก็ไม่รู้อีกครับ ใครอยากรู้ว่ารุ่นอะไรก็กดดูใต้ลิงก์ครับ แต่ที่แน่ๆมันคือ Fender Custom Shop แล้วก็เป็น Master Built ครับ ส่วนใครทำผมก็ไม่ทราบอีกครับ ให้กดดูใต้ลิงก์นะครับ เอาเป็นว่าเราเน้นมาฟังเสียงกันดีกว่า แค่นี้พอครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ โอเคก็ คือโคตร Fender อะแล้วที่สำคัญผมว่ามัน สี sparkle แบบสวยงามมาก อ่ะ เดี๋ยวผมลองปิกอัพตัวถัดมานะครับปิกอัพตัวผสมนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เรามาดูปิกอัพตัวกลางตัวเดียวครับ อ่ะแล้วก็ปิกอัพตัวที่ผมแบบโคตรชอบเลยก็คือตัวผสมนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันจะแบบทแวงทแวงจ๋าเลยอะ ต่อไปครับปิกอัพตัวสุดท้ายนะ ตัวนี้ก็ตัว bridge ซึ่งก็จะเป็นเสียงสไตล์แบบจิโก้เลยลองฟังดูครับ สุดยอดครับทุกคนจริงๆนี่ถ้ามีตังค์นะคือจะซื้อกลับบ้านไปแล้วนะครับก็คลิปนี้แบบว่าเป็นคลิปเร็วๆนะวันนี้มาเดินเล่นก็ถือว่ามาลองเสียงให้เพื่อนๆฟังนะครับถ้าใครสนใจก็มาเดินเล่นได้นะครับที่ร้าน Music Concept ครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ